ฝน ทำไมสบู่โฟมล้างหน้ากับยาสีฟันหมดแล้วล่ะ
ก็ของมันใช้ทุกวันก็ต้องมีหมดบ้างสิบีม
แต่เราเพิ่งหาเงินซื้อมาด้วยกันนะฉันแค่ใช้สองสามครั้งเอง
หมดมันก็คือหมดไงแค่จะถามให้มันได้อะไรขึ้นมา หรือว่าพยายามจะโทษว่าเป็นความผิดฉัน นี่แกหาว่าฉันใช้ของเปลืองเหรอ
เปล่าฉันก็แค่
หารก็หารด้วยแล้วจะใช้เยอะใช้น้อยมันก็เรื่องของฉัน หมดก็แค่ซื้อใหม่สิ วันนี้แกคงจะสายงั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ พับ
โอ้บีมทำไมวันนี้มาสายอ่ะ
นั่นสิ ฉันสงสัยตั้งแต่เห็นฝนมาทำงาน แต่ไม่เห็นแกมาด้วยแล้ว
พอดีพวกสบู่ยาสีฟันมันหมดน่ะก็เลยรอของมาส่งนานหน่อย
อ่า
สาวๆ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
แหม นี่ก็อีกคนมาสายใช่นะ
นิดนึง
อุ๊ยแกซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาเหรอเดียว
ใช่ จะเอาไว้กินตอนเที่ยงหลังกินข้าวน่ะ
น่ากินนะเนี่ยฉันขอหารด้วยสิ
ได้ได้ได้ เจ้านี้อร่อยมาก โดยเฉพาะน้ำกะทินะ เด็ดมากบอกเลย
เออลืมเลยเหมือนหัวหน้าจะบอกว่าให้แกไปช่วยยกของด้วยนะเดียว
อ้าวเหรอ งั้น ฉันฝากเธอไว้ก่อนแล้วกันนะฝน
ได้ได้ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปช่วยยกจะได้เสร็จไวๆ
อืมฉันด้วยจะได้ไปกินข้าวพร้อมกันเลย
งั้นฉันไปด้วยดีกว่าฝนแกไปด้วยกันไหม
แมวอ่ะฉันนั่งทำงานอยู่นี่แหละคนเยอะแล้วฉันไปอีกคนมันจะเกะกะมากกว่าช่วย
อ๋อ งั้นเราไปกันเลยไหม
ไป
ไป
โหยมีแต่กับข้าวที่ฉันชอบกินทั้งนั้นเลยอะ
มามากินข้าวกัน
บีมกินข้าว
หืมอร่อยอะ อร่อยแบบนี้ฉันขอหมดเลยแล้วกัน
ทำไมแกทำแบบนี้ล่ะฝน พวกเรายังไม่ได้กินเลยนะ
เมนูอื่นมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะจะมาแย่งที่ฉันชอบทำไม
แต่พวกเราหาเงินกินด้วยกันนะเธอจะเอาไปกินคนเดียวแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ในเมื่อฉันก็จ่ายเงินหารด้วยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเรากินอย่างอื่นก็ได้กับข้าวมีตั้งเยอะตั้งแยะฝนเขาอาจจะชอบอันนั้นจริงๆ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ข้าวเหนียวมะม่วงฉันหายไปไหนหมด ฝนเธอกินไปเหรอ
ใช่ แต่ฉันกินแค่ข้าวเหนียวกับมะม่วงนะส่วนน้ำกะทิที่แกว่าเด็ดฉันก็เหลือไว้ให้แล้ว
ถ้าไม่มีข้าวเหนียวกับมะม่วงแล้วฉันจะกินน้ำกะทิกับอะไรล่ะ
มันก็เรื่องของแกสิก็ฉันกินไปแล้วจะให้ทำยังไงล่ะแกไม่ได้บอกฉันนี่ว่าห้ามกินหมด
แต่มันเป็นของที่เดี่ยวเอามาก็แปลว่าเขาอยากกินไง
ถ้าแกชอบจริงๆคราวหน้าแกก็ฝากเดี่ยวซื้อมาสิ จะมากินของเพื่อนหมดแบบนี้ได้ยังไง
แค่นี้เองถ้ามาเป็นขี้งกกันไปได้ฉันจ่ายเงินแล้วฉันก็มีสิทธิ์ที่จะกินปะ
ฉันจะไปฟ้องผู้จัดการ ว่าแกเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้
ฟ้องไปเลยฉันไม่กลัวผู้จัดการเขาไม่มาสนใจเรื่องไร้สาระพวกนี้หรอก ไปดีกว่ากินข้าวไม่อร่อยแล้ว
ฝนมันจะทำเกินไปแล้วนะ ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ค่ะ ถึงแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เอาฝน มาพอดีเลย ไปรับพิซซ่าให้หน่อยสิ แต่ฉันยังไม่ได้จ่ายเงินนะ แกเอาให้ก่อนก็แล้วกัน นะฝนนะ
อ่าก็ได้คราวหน้าคราวหลังก็จ่ายผ่านแอปเอาสิ แล้วพวกแกก็อย่าลืมรีบคืนเงินฉันด้วยล่ะ
จ้า รีบไปเอาได้แล้ว เดี๋ยวไรเดอร์เขาจะรอนาน
อืมงั้นฉันขอเปิดก่อนเลยนะ
เอาเร็วเลย
เฮ้ อืม
นี่เอาไปกินกันแล้วก็จ่ายเงินกันด้วยล่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวฉันโอนให้ก็แล้วกันนะ
อืม
อ่ะ ฉันโอนไปแล้วนะฝน
ฉันโกรธละ
อืมฉันด้วย
ฉันก็โอนละเข้ายัง
อืม อะไรของพวกแกเนี่ยคนละยี่สิบบาทเนี่ยนะค่าพิซซ่าตั้งเท่าไหร่นี่บอกว่าหารกันไง
ก็ใช่ไงพวกเราบอกว่าจะหารด้วยแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าจะหารเท่าไหร่
ว่าเธอเป็นคนสั่งเธอรับผิดชอบทั้งหมดเองเลยนะโอนเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่กินไม่หารด้วยแล้ว
ได้ไงอ่ะ ก็สั่งมากินด้วยกันแล้วนี่
พวกฉันกินกันคนละชิ้น จ่ายแค่นี้ก็ถูกแล้ว
พวกแกคิดจะเอาคืนฉันเหรอได้ฉันจะไปฟ้องผู้จัดการ
ก็เอาสิ จะได้รู้กันไปเลยว่าผู้จัดการเขาจะฟังใคร ระหว่างแกกับพวกฉัน
ทำแบบนี้ไม่แรงไปหน่อยเหรอคิดจะเอาเปรียบกันชัดๆฉันไม่ใช่เป็นคนที่อยากกินสักหน่อยทำไมฉันต้องจ่ายเยอะกว่าเพื่อน
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ที่เธอยังเคยทำแบบนี้กับพวกเราเลย พอโดนเองบ้าง ก็เลยรับไม่ได้งั้นเหรอ
ทีนี้เข้าใจความรู้สึกของพวกเราหรือยังล่ะ
กินพิซซ่าที่เหลือให้อร่อยนะฝน พวกเราไปทำงานต่อกันนะ ไป
พวกแก พวกแกเดี๋ยวก่อนสิ โอ้ย พิซซ่าตั้งเยอะตั้งแยะอาทิตย์นี้สงสัยได้กินแต่พิซซ่าแง่ๆเงินก็ไม่ได้คืน โอ้ยฉันจะเป็นลม โอ้ย
โทรศัพท์นี่ฉันจะยึดไว้ห้ามใช้เด็ดขาด
ทำไมล่ะคะผู้จัดการ
ที่นี่มีกฎว่าห้ามพกโทรศัพท์ เดี๋ยวพนักงานจะอู้ในเวลางานฉันต้องยึดไว้
เตือนกันดีๆก็ได้นี่คะไม่เห็นจะต้องยึดกันเลย แล้วอีกอย่างโทรศัพท์มันก็เป็นของใช้ส่วนตัว คืนมามาเถอะค่ะ
กฎก็คือกฎมีไว้ทำตามอย่ามาต่อต้านเลิกงานแล้วค่อยมาเอา ไปไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ กดบ้ากดบออะไรก็ไม่รู้ห้ามพนักงานพกโทรศัพท์
เป็นไรหรือเปล่าวะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ก็ผู้จัดการนะสิอยู่ๆก็มาดึงโทรศัพท์หนูออกไปจากมือบอกว่าถ้าพกโทรศัพท์มาจะเอาแต่อู้งาน เห็นหนูเป็นคนยังไงเนี่ยโทรศัพท์ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย เมื่อวานก็เหมือนกันวันเพิ่งออกรถมาใหม่ยึดกุญแจรถไปเฉยเลย
ผู้จัดการคงจะกลัวพนักงานขับรถออกไปแหละ
ไม่ใช่เลย หนูเห็นผู้จัดการเนี่ยแหละเป็นคนขับออกไปเห็นใครมีของใหม่ไม่ได้เลยต้องยึดแล้วก็เอาไปใช้เองอยู่เรื่อยทั้งทั้งที่มันก็ไม่ใช่ของตัวเอง ใครอยากได้ทำไมไม่ไปซื้อเองล่ะ
ใจเย็นก่อน พี่ว่าที่เขาทำไป เขาอาจจะมีเหตุผลที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ เธออย่าเพิ่งรีบตัดสินเลย ดูดูไปก่อนก็แล้วกัน
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าใช่คุณบีมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับ คุณบีมตัวจริงสวยกว่าในแอปหาคู่อีกนะครับ
คุณแบ็กก็หล่อเหมือนกันค่ะ แถมยังรสนิยมดีใช้ของรุ่นใหม่ล่าสุดซะด้วย
คุณบีมชอบเหรอครับ ถ้าคุณบีมชอบ ไว้ผมจะซื้อคุณบีมสักเครื่องดีไหมครับ
จริงเหรอคะ แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้บีมีสิ่งที่สนใจมากกว่านะคะ
หึอะไรเหรอครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ดีใจด้วยนะพี่ลูกหมู ในที่สุดพี่ก็ได้รถคันนี้มาสักที
ขอบใจนะว่า แต่กว่าพี่จะได้คันนี้มาก็เอาเรื่องเหมือนกัน
โอ้ย แค่นี้ก็เก่งแล้ว ซื้อรถทั้งคันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่หมู ดูอย่างหนูสิ ถ้าเอาเงินเก็บไปซื้อนะ ก็คงได้แค่ล้อรถ
เวอร์
รถคันสีดำที่จอดอยู่หน้าบริษัทนั่นของใคร
เออของฉันเองค่ะผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ เออหรือว่าฉันไปจอดในที่ห้ามจอด เดี๋ยวฉันไปขยับให้ก็ได้ค่ะ
เธอทำผิดกฎ ที่นี่เขาไม่ให้เอารถส่วนตัวมาใช้ ฉันต้องยึดมันไว้ เอากุญแจรถเธอมา
เออ คือ
นี่ผู้จัดการจะยึดทุกอย่างของพวกเราเลยเหรอคะ ที่อื่นเขาไม่เห็นจะว่าอะไรเลย
ที่อื่นก็ส่วนของที่อื่น ถ้าเอารถส่วนตัวมาแล้วเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง เธอจะทำยังไง เดี๋ยวก็ต้องหยุดงานเสียเวลาไปอีก เธอก็ด้วยว่า เอาโทรศัพท์มา
ไม่ค่ะ ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมผู้จัดการเด็ดขาด
ฉันให้ผู้จัดการไม่ได้หรอกค่ะ รถคันนี้เป็นรถคันแรกของฉัน เอาเป็นว่าฉันจะเอามาแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ไม่ได้ ถ้าฉันอนุโลมให้พวกเธอ คนอื่นก็จะเอาเป็นแบบอย่าง แล้วก็เอามาเป็นข้ออ้างได้
แต่ฉันก็ไม่อยากให้ของส่วนตัวไปอยู่ในมือคนอื่นเหมือนกันค่ะ
ถ้าพวกเธอคิดจะฝ่าฝืนกฎ ก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา พวกเธอจะเอาแบบนั้นใช่ไหม
แต่ว่า
ก็ได้ค่ะ
นี่มันกุญแจรถรุ่นที่บีมอยากได้นี่คะ
ใช่ครับ ของผมทั้งหมดเลย แต่ถ้าคุณบีมอยากได้ ก็แค่มาเป็นแฟนผม ผมพร้อมจะให้คุณบีมได้ทุกอย่างครับ
คุณแบ็คนี่ใจดีจังเลยนะคะ แค่บีมเอ่ยปากว่าอยากได้อะไร คุณแบ็คก็หามาให้ได้หมดเลย
ผมไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนนะครับ ผมทำเฉพาะกับคนที่ผมสนใจ แล้วผมก็สนใจคุณบีมมากเป็นพิเศษด้วย
งั้นเรามาชนแก้วกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย โอ้ย ทำไมปวดหัวขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย ของฉันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คุณบีม คุณบีมต้องรู้แน่ๆคุณบีมคุณบีมอยู่ไหนครับคุณบีมคุณบีม
สมน้ำหน้าอยากทำตัวอวดรวยล่อโจรนี่นะ เป็นไงล่ะโดนฉันหลอกจนหมดตัว
ฮะ โดนขโมย แล้วของอยู่กับผู้จัดการแท้ๆไปให้เขาขโมยได้ยังไงคะ
ก็ ใครจะไปรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นมิจฉาชีพล่ะครับ
เราจะทำยังไงล่ะคะผู้จัดการ โทรศัพท์เครื่องนั้นฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ
นั่นสิคะ นั่นก็รถฉันรถคันแรกของฉันเลยนะคะผู้จัดการ
ผมรู้แล้วนะแต่ตอนนี้ผมเองก็ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนกัน พวกคุณช่วยเห็นใจผมหน่อยสิครับ
เห็นใจเหรอคะ ถ้าคุณมีของพวกเราไปเพื่อใช้เองตั้งแต่แรก เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ ถ้าคุณไม่คิดจะรับผิดชอบของคนอื่น ก็ไม่ควรเอาของของเขาไป พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จะมาเรียกร้องความเห็นใจไม่ได้นะคะ
พวกเราจะแจ้งเรื่องนี้กับทางบริษัท เตรียมตัวรับผลจากการกระทำของตัวเองได้เลยนะคะ
โอ๊ย ขอร้องเลยอย่าแจ้งเลยนะ ผมจะรีบตามหาของมาคืนให้เร็วที่สุดอย่าเพิ่งแจ้งกับทางบริษัทเลยนะครับไม่งั้นผมโดนไล่ออกแน่
ตามหา ผู้จัดการจะไปตามหาที่ไหนคะ ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะเอาของพวกเราไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
ทุกอย่างมันเป็นเพราะตัวของผู้จัดการเองค่ะ ยังไง ผู้จัดการก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
ฮะ แล้วก็อย่าลืมชดใช้ค่าเสียหายมาให้พวกเราด้วยนะคะ ไปลูกหมู
อืม
เออ ลูกหมู ว้าเดี๋ยวก่อนสิครับ โอ้ยหมดกัน หายหมดทุกอย่างแถมยังเสี่ยงโดนไล่ออกอีก เราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาแล้วเนี่ย โอ้ย
นี่แหละนะ ของของคนอื่น อย่าหยิบจับมาใช้เหมือนเป็นของของตัวเอง เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้น อาจจะเกินรับไหว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน